เ่าดีแร์ได้จิตอาสาทำได้ง่ายๆ ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์วันนี้พาไปที่ศูนย์การค้าจังหวัดสมุทรปราการฟลอร์นี้นักร้องพร้อมดนตรีพร้อมหางเครื่องก็พร้อมด้วยการที่คุณลุงคุณป้าวัยเกษียณผู้รับในเสียงดนตรีต่างพร้อมใจกันสร้างความสุขเสริมรอยยิ้มและยังมีน้องๆหนูๆเข้ามาร่วมสนุกด้วยสร้างสีสันในวันหยุดเป็นวันพักผ่อนอย่างเต็มที่แต่งองค์ทรงเครื่องทั้งสาวน้อยสาวใหญ่วัยโกวัยเกา่าจัดเต็มส่วนใครถูกใจในลีลา ท่าทางและการแสดงก็หยอดตู้บริจาคก,กันได้เรียกว่าสนุกสนานกันทั้งฟลอร์แถมยังได้บุญในโครงการโรบินสันปั่นน้ำใจอีกด้วยกิจกรรมดีๆที่มีแต่รอยยิ้มใครอยากรู้ว่าเป็นอย่างไรไปเจอพวกเขากันได้ที่โรบินสันจังหวัดสมุทรปราการ